จังหวัดสมุทรสาครและจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ลงนาม MOU ร่วมกับภาคเอกชน ผลิตอมายูน้ำช่อดอกมะพร้าว 100% สู่ตลาดโลก เพิ่มรายได้สร้างความยั่งยืนให้กับเกษตรกรค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้การทำน้ำตาลมะพร้าวน้ำหอมสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนายมานะออดนุ่มสหกรณ์จังหวัดสมุทรสาครที่ปรึกษาโครงการจังหวัดสมุทรสงครามและผู้อำนวยการใหญ่ประจำภูมิภาคอาเซียนบริษัท RJ ประเทศไทยจำกัด ลงนามบันทึกความร่วมมือในการส่งน้ำช่อดอกมะพร้าวที่ได้จากเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมมาผลิตผลิตภัณฑ์น้ำดื่มเพื่อสุขภาพอมายูน้ำช่อดอกมะพร้าว 100% เพิ่มรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกรและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเศรษฐกิจที่ยั่งยืนซึ่งน้ำช่อดอกมะพร้าววัตถุดิบหลักจะนำมาจากเกษตรกรชาวสวนมะพร้าวน้ำหอมอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครและอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งเป็นแหล่งมะพร้าวน้ำหอมที่ดีมีคุณภาพมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อมายูน้ำช่อดอกมะพร้าว 100% ที่ไม่ผสมวัตถุกันเสียไม่ผสมน้ำตาลทรายเปี่ยมด้วยวิตามิน B1 วิตามิน C และแร่ธาตุนานาชนิดที่ดีต่อสุขภาพไม่เพียงเท่านั้นยังมีความมุ่งมั่นที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาการทำงานทั้งในด้านของการพัฒนาสินค้าและวิจัยการควบคุมคุณภาพการผลิตรวมถึงการตลาดกับหน่วยงานท้องถิ่นให้เข้มแข็งอย่างสหกรณ์การเกษตรประสานกสิกิจจำกัดอำเภอบ้านแพ้วกรมส่งเสริมสหกรณ์และสภาเกษตรแห่งชาติรวมถึงเกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมจากทั้งสองจังหวัด การเข้าร่วมกันพัฒนาสินค้าจะช่วยยกระดับการทำเกษตรกรแบบยั่งยืนให้กับชาวสวนเพื่อดึงราคามะพร้าวน้ำหอมสร้างรายได้ที่มากขึ้นคุณภาพชีวิตเกษตรกรดีขึ้นและสร้างชื่อเสียงในคุณภาพของน้ำช่อดอกมะพร้าวของทั้งสองจังหวัดให้ชาวไทยและชาวต่างประเทศให้เป็นที่รู้จักทั้งนี้อมายูน้ำช่อดอกมะพร้าว 100% จะมี2รสชาติได้แก่น้ำช่อดอกมะพร้าวผสมน้ำมะพร้าวและน้ำช่อดอกมะพร้าวผสมน้ำแอปเปิลฟูจิด้วยบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามมีแผนออกสู่ตลาดในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ